สวัสดีครับ นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร นะครับผมรุ่นที่ 39 ในทำเนียบนะครับ นี่นะเหรียญทรงนี้ครับมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ มีสวยๆมาให้ชมนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดง นะรมดำนะครับ จัดอยู่ในทำเนียบรุ่นนะครับของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร นะครับรุ่นที่ 39 นะครับนี่ด้านหลังนะออกวัดทรายงามจันทบุรี นะครับเรียกได้ว่า ลูกศิษย์ลูกหานะครับของพระอาจารย์ฝั้นนะครับมี นะครับทั่วประเทศเลยนะครับใครๆก็อยาก มาให้หลวงปู่ปลุกเสกให้นะครับ รุ่นนี้ฮะศิษย์นะครับจันทบุรีนะครับ สร้างนะถวายพระอาจารย์พระอาจารย์โรนะครับเพื่อแจกนะครับ สำหรับคนที่มาทำบุญนะครับ นะฮะออกนะปี 2516 นะครับ นี่ มีตัวย่อนะฮะทลจุดงอเนี่ยน่าจะเป็น ทรายงามนะออกวัดทรายงามนี่นะครับดูด้านหน้านะนี่ด้านหน้าเหรียญ เป็นรูปหน้าพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เหรียญทรงนี้นะครับมีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ นี่ นะที่เคยเห็นก็จะมีรมดำมีผิวไฟ แล้วก็มีกระไหลนะครับ ส่วนอื่นๆผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญสวยๆนะครับมาให้ชม นี่ มีตัวตัดให้ดูด้วยนะครับนี่พลิกมาฝั่งนี้นะครับ แบบนี้จะมีนูนๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ นี่นะครับนี่ ตัวตัดจุดจ่ายเงินนะครับ สำหรับรุ่นที่ 39 นะครับ นะครับก็มีเหรียญสวยๆนะครับ จมูกโด่งปี๊ดเลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่สวยวีดนะครับ วันนี้ก็ แค่นี้ละก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ